โอเค one two three เฮ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้ก็ เฮ้ย มึงจะเวอร์เลย เฮ้ย เวฟ อะไรอ่ะ กูกำลังจัดคลิป แล้วอยู่ๆมันก็ มีเสียงอะไรไม่รู้ เหมือนมัน เฮ้ย เดี๋ยว จริงปะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ อัปเดตเหรอไม่ครับ mod นี้กูไม่ได้ลงไม่ใช่แหละทำไมมันมีตัว เอ้ย โอเคผมจะออกไปจากที่นี่ <laughs> กูไม่อยากเดี๋ยวกูเล่นมาตั้งนานทำไมกูไม่เจออะ โอเคตอนนี้ผมหาป้ายชื่อเจอแล้วแล้วก็ผมมีอันนี้ด้วยแต่ผมจะไม่เอาผมจะเอาดินปืนนะครับผมพร้อมกับกระดูกอีกนิดหน่อยแล้วก็กับข้าวสาลี โอเคมันไม่น่าจะมาแล้วมั้ง <laughs> กูกลัวแล้วเนี่ยตอนนี้โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วอยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอด เดี๋ยวหลังจาก part ที่แล้วที่ผมบอกว่าผมเนี่ยจะออกตามล่าหาสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าป้ายชื่อนะครับตอนนี้ผมได้ป้ายชื่อมาแล้วในหลังจากที่ผมไปเดินหาแล้วก็ลงเหมืองทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างสุดท้ายผมก็ได้มันมายูฮู โอ้โหรู้สึกว่ามันได้ง่ายเหมือนกันนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้นะครับพี่เวฟเนี่ยได้ทำประตูไว้ตรงที่มีป้ายชื่อนะครับผมแล้วก็ทางเข้าโลกมังกรซึ่งเลเวลที่หายไปตอนนี้ของเราเนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยว่าพี่เวฟครับทำไมเลเวลในตัวพี่มันหายไปมากขนาดนี้ผมต้องพูดตามตรงนะครับว่า ผมตายไปรอบหนึ่งใช่แล้วครับผมตายแล้วก็ pickaxe ไอ ของ diamond อะไอ diamond อะไอ pickaxe diamond ใหญ่อะ หายคือถามว่ามันหายไปได้ยังไงเนื่องจากว่าผมตายที่โลกมังกรไว้ตรงที่ผมทำที่ปั๊มเลเวลใช่ครับผมตายเพราะฉะนั้น เราก็เลยต้องเสีย item ไปก็คือน่าสงสารมากเลยโอเคช่างมันแล้วกันโอเคมาเดี๋ยวใน part นี้ผมจะมาทำที่ปั๊มเลเวลของเราใหม่ดีกว่า <laughs> กูต้องมีที่ปั๊มเลเวลดีๆ สิ่งที่เราจะต้องไปนั่นก็คือผมจะต้องเอาเหล็กมาก่อนเซ แล้วก็ใช้เหล็กนี่ครับ3อันตามด้วยทั่งครับ เรียบร้อยปักทั่งเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ได้เสียแค่1เลเวลและจากนั้นผมจะใช้ไปโลกมังกร มาแล้วยูฮู มาแล้ว เราจะไปดูเส้นทางในการไปโลกมังกรกัน <laughs> คือเส้นทางในการเป็นโลกมังกรก็ทำอยู่แค่เนี้ยทุกคนคือมันอันน้อยมากเลยอันติดเดียวซึ่งผมเอาไว้คือผมคิดว่ายังไงเราก็ไม่น่าจะเขาเรียกว่าอะไรอะยังไงเราก็น่าจะต้องทุบอันนี้ออกหลังจากที่เรามีดาบบินถูกไหมยังไงเราทุบออกแล้วใครมันทักมาเวลานี้วะเนี่ยเป็นหนึ่งไอมอนทักมาเพราะฉะนั้นผมจะปิดแชทเอาไว้นะครับผมเพื่อให้ทุกคนไม่ต้องเห็นอะไรใดๆทั้งสิ้นจากมันนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราจะเฮ้ยอ๋อฝูงปลาฝูงปลา ฝูงปลาอวกาศแต่ก็ช่างมันละกันมาแล้วและนี่ก็คือที่ที่ผมสร้างเอาไว้เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลายูแต่ว่าเราก็ยังสร้างไม่เสร็จนะโอเคมาผมจะทำกล่องเอาไว้ตรงนี้แล้วก็ตรง ไม่ได้สิมันต้องตรง นี้ <laughs> แหมผมรู้สึกเสียวเสียวซ่านไปทั้งใจ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำเนี่ยเราจะต้องเอาบล็อกฮะคือเอาบล็อกมาใส่ข้างบนให้เต็มซึ่งอุปกรณ์ที่พี่เวฟจะทำเนี่ย เอานี้มาดิ craft เป็นโต๊ะ craft แล้วก็หมวกหายไปด้วยนะครับน่าจะใช่แหละโอเคครับโต๊ะ craft แล้วก็ craft คทา2อันแล้วก็ที่เหลือผมจะเอาไว้ใส่บล็อกแล้วผมจะไปวางข้างบนพอเราวางข้างบนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาป้ายชื่อแล้วก็น่าจะต้องล่า Enderman ก่อนนิดหน่อยแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปปาให้ Endermite ออกมาพอ Endermite ออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะฆ่ามัน ฆ่าทำไมล่ะมึงก็เอาป้ายชื่อติดหัวมันสิแล้วก็จับมันมาเลี้ยงด้วยแต่ปัญหาก็คือชุดเรามีสะท้อนเพราะฉะนั้นเราจะควรที่จะต้องถอดชุดเกราะออกแล้วก็ค่อยปา Endermite ไม่งั้นรับรองว่าผมคิดว่า Endermite น่าจะตาย 100% เว้ย เพราะว่ามันกาก <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าผมเนี่ยได้ขุดไปมากขนาดไหนคือหลังจาก part ที่แล้วผมก็ได้ออกไปตามหาเสร็จใช่ไหมเรื่องนี้ผมก็ได้ไปขุดมาด้วยเฮ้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  มันก็ไม่ได้น้อยนะทุกคน รู้สึกขี้มูกเยอะโอเคไปขอหน่อยแล้วกันนะเพื่อนนะ โอ้โหโอเคเรียบร้อยครับอันนี้ผมตอนผมไปหาไอหิน อะไรวะหินเนี่ยเห็นไหมแดงๆหินลาวาใช่ผมเอามาด้วยเพราะว่าเผื่อเราตก <laughs> แต่ก็ไม่ได้ใช้มันก็เลยมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าขี้เกียจโอเคพอเราได้มาแบบนี้แล้วนะครับผมเราก็จะเอาวนไปใส่ฝั่งนู้นซึ่งผมคิดว่า part นี้เราน่าจะวนหลายรอบ ใช่ครับแล้วก็ผมคิดว่าเต็มตัวเราน่าจะเต็มประมาณสัก3รอบถึงจะวางข้างบนเสร็จหรือไม่ก็อาจจะแค่รอบเดียวหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่า2รอบครึ่งก็น่าจะเกินพอสำหรับการที่เราจะวางบล็อกข้างบนแล้วคาถา2อันนี้ผมว่ามันก็น่าจะพอนะเพราะเป็น diamond ทั้ง2อันเลยซึ่งก็เป็นอะไรที่พังยากโคตรๆเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ฮะดีไป <laughs> ไปสวัสดีเพื่อนไม่มีตัวอะไรมาตีเราตกนะหลังจากที่เราได้ที่ปั๊มเวลแล้วเราก็จะสามารถ craft ได้ทุกสิ่งทุกอย่างพอของเราโหดแล้วเราก็ทำอะไรก็ได้แต่สิ่งที่ผมอยากจะได้ก่อนหน้านั้นก็คือดาบบินใช่แล้วผมอยากได้ดาบบินมันคือสิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดแล้ว ชิบหายแล้วผมเอา โอ้ยเดี๋ยวนะผมลืมไปเลยว่าผมจะต้องใช้นี่นี่หว่าเอาใหม่ดิโอ้กูเสียอีกแล้วโอเคไม่เป็นไร รอเอานี่มาแล้วก็ craft เลยครับ craft แบมแล้วก็ craft แบม48อันโอเกินพอ เอานี้มาจึ๊บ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 โทษทีนะเพื่อนเราต้องใช้ ข้ามาเร็ว <laughs> ข้ามาเร็วขบวนข้ามาเร็วข้าจะสร้างพวกเจ้าก็จะมาทำให้แบบ Enderman ตกลงไปตายเอ้ยหรือว่าเราจะทำให้ Enderman มันร่วงลงไปแล้วตายทันทีปะ แต่แบบนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้เลเวลเลยนะทุกคน เลเวลเราจะไม่ได้แต่อันเนี้ยเลเวลเราจะได้อยู่แล้วก็ของเราอาจจะได้น้อยลงเป็นหนึ่งนะ ผมควรที่จะต้อง ครอบไปตรงนี้ไปก่อนโอเค แล้วก็ผมก็ควรที่จะกด shift แล้วก็ค่อยๆวาง พวกคุณคิดว่า หมดตัวผมมันจะได้สัก2ห้องไหม ก็ภาวนาขอให้มันได้แล้วกันนะโอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้โห นี่ก็ไปไวอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวโอ้โห นี่แค่ล็อกเดียวโอ้กูว่านะอุ้ย Enderman เกิดแล้วอะ เชี่ยเดี๋ยวมันเกิดอุ้ยเดี๋ยวนะผมว่าเราน่าจะใช้เวลาประมาณสัก2รอบครึ่งว่ะทุกคนในการที่เราจะสร้างตรงนี้2รอบครึ่งต้องมีแน่นอนแล้วก็ เยี่ยมครับพัง ขนาดเป็น diamond ก็ยังพังอย่างรวดเร็วโอ้แต่ว่าเราก็ไม่ได้วางไปเยอะนะแต่นี่ก็แค่ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะโอ้ โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าโอ้โอ้จะหมด <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเปลืองเลยโอ้พระเจ้าแล้วกูจะต้องทำให้หมดแล้วเราจะต้องกลับไปเอา diamond มาทำอันนี้ด้วยเชี่ย เปลืองไหมเปลืองครับผมว่าโคตรเปลืองแต่ว่าเรามีนี่อยู่เรามีเหล็กเราเอาเป็นแบบเหล็กก็ได้เนาะ เอาเหล็กแบบมาทำแล้วก็ใส่ตัวนี้ให้เต็มอ่ะเดี๋ยวพี่ขอนั่งทำก่อนแล้วกันนะครับมันน่าจะต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรา craft นี้เผื่อไว้เลย อันนี้ craft ไปแล้วก็ใส่เป็นไม่ใช่สิต้องแบบนี้สิโอเค อันนี้เก็บไว้อันนี้ก็พังแล้วเก็บไว้ไปเดี๋ยวขอนั่งทำก่อนแล้วกันนะครับผมน่าจะต้องใช้เวลาอีกสักครู่ผมน่าจะเดินไปกลับตรงนี้น่าจะอีกประมาณสัก2รอบก็น่าจะเสร็จแล้วนะตรงเนี้ยไม่น่าจะยากขนาดนั้นใกล้จะเสร็จแล้วทุกคน มันใกล้จะเสร็จแล้ว เหลือแค่ ครั้งเดียว แต่ตรงนี้ยังไม่ได้ตรงนี้ยังเหลืออยู่ เรียบร้อย <laughs> คือตรงว่าผมเสียไอ้คาถาที่มันเป็นเนี่ยเหล็กอะไปโคตรจะเยอะคือมันเปลืองมากทุกคนพูดตรงมันโคตรจะเปลืองเลยแล้วก็ ไอ้พวกนี้ก็น่าจะเอามาเกินมากจนเกินไปเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งโอเคมาหลังจากที่เราปูข้างบนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราควรจะ นี่แหละครับเราก็จะมาเจอกับไอ้ Enderman ที่มันก็ไม่ได้ฉลาดอะไรมากอะเนาะนี่เห็นไหมคือพังไปเยอะมากแล้วก็ผมว่าสิ่งต่อไปที่เราต้องทำผมจะ ทำอันนี้ไว้นี่ นี่ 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 คือถามว่าผมทำเอาไว้ทำไมใช่ไหมผมจะทำไว้แบบนี้ทุกคน <laughs> กูวางผิด เราหรือว่าเราควรวางข้างในไปเลยไหม เนี่ยคืออย่างน้อยผมอยากจะให้มันมีน้ำตรงนี้อย่างน้อยเราจะได้โดดลงมาเลยใช่มันจะได้ไม่ต้องแบบเสียเวลาแต่ขอคิดก่อนว่าจะเอาอะไรไปสิ่งที่เราจะเอาไปเนี่ยก็จะมีเหล็กนะครับผมที่เราจะต้องเอามา craft เป็นเจ้านี่ฮะ อ้าวไม่มีสอนละ <laughs> เอากูต้อง craft เองเหรอเนี่ยโอเคไม่เป็นไรครับเอาอันนี้ก็ได้เอาอันนี้ก็ได้แล้วก็บล็อกอันนี้นะครับผมเราก็ป้ายชื่อที่เราเตรียมมาทดาแอปเปิลทอง <laughs> อันนี้ขาดไม่ได้อันนี้ของดีแล้วก็เอาไม้มา craft เป็นเจ้าแผ่น slab ใช่ไหม slab อันนี้ไงเรา craft มาเลยครับ20อันไม่น่าจะน้อยเกินไปหรอกมั้งเนาะแล้วก็ เราควรมีดาบนะสักเล่มหนึ่ง ใช่เราควรมีดาบสักเล่มหนึ่งแล้วก็สิ่งที่เราต้องทำก็คือขึ้นไป ไฮเพื่อนนายว่ายมาทำไมเดี๋ยวขอดูซิมันอันนี้เอาไป craft เลยได้ปะ C O อะไรนะ C O S โอ้พระเจ้ามัน craft นี่ได้เหรอ ผมไม่เห็นมันจะ craft ได้เลยอ่ะ <laughs> มันก็แค่ปลาอวกาศโง่ๆ ป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดีกว่าทุกคน แต่ผมเดานะผมเดาว่าไอ้พวก Enderman มันต้อง แป๊บผมเดาว่า Enderman ยังไงมันก็ต้อง warp มาตรงนี้ป่ะเพราะฉะนั้น ผมควรที่จะเคลียร์ไอ้ตรงที่มันไม่โดนน้ำออกไปเนี่ยเพราะว่า Enderman เขาจะพุ่งลงมาจากตรงนี้ ซึ่งอันตรายจนเกินไปสิ่งที่ผมจะทำคือผมจะล่อ Enderman เนี่ยเขาเดินตกลงไปในรูก่อนนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ปั๊ม Ender Pearl ได้พอเราปั๊ม Ender Pearl ได้เราก็จะได้ Ender Pearl มามากพออะไรจากนั้นผมก็จะปาลงไปในพื้น แล้วพวกมันก็จะตาย มาประเด็น แล้วกูต่อไปแล้วกูไม่รอตัวเองเลย <laughs> เฉย เดี๋ยวกูต่อไปแล้วกูไม่รอตัวเองแล้วตัวเองยังอยู่ข้างล่างเลยแต่ไม่เป็นไรครับเราจะเปิดไว้ แล้วก็อันนี้ ผมไม่น่าวางผิดเลยอ่ะเนาะมันก็น่าจะวางโอ้พระเจ้า กว่าจะ ทำไมชอบวางผิดวะเนี่ยเพื่อน ไม่เราจะไม่วางผิด โอเคเรียบร้อยแล้วผมก็จะทุบตรงนี้ออกแล้วผมก็จะทุบตรงนี้ออกด้วย ปึ๊บแล้วเราก็จะโดดไปตรงกลาง <laughs> มันก็เสียวๆเลยนะแล้วเราก็จะขึ้นมาข้างบนทุบข้างล่างออกโอเคแล้วหลังจากนั้นผมก็จะจ้องหน้า แป๊บแล้วผมก็จะปิดสิ่งมีที่ไม่เป็นมิตรโอเค 15% พอ มาเลยนะแมนเราต้องการพวกนายจำนวนมากเพื่อนขอแค่พวกนายโอ้พระเจ้าไปตายเถอะกูรู้สึกว่ามันก็ยังดังอยู่ดี มาเลยมาเลยมาเลย เข้ามาเข้ามาเข้ามาต้องการของจากพวกนายมากนั่นก็คือ Ender Pearl นั่นเอง ล่วงไปยัง ล่วงไปเยอะแล้ว ใช่เขาล่วงไปเยอะแล้วนี่ผมก็จะฟาดเขาแล้วผมก็จะ โอ้ โอ้พระเจ้า โอ้ดูนั่นดิเขาโดด เขาโดด <laughs> คนเขามาโดนอะไรวะโดนบล็อกลาวาเหรอ นี่ครับผมจะพยายามตี เอ้ยทำไมมันโดนทีเดียวไม่ตายวะ หรือว่าดาบของเรามันเบาเกินไปหรือว่าไอ้พวกนี้น่าจะเป็นตัวที่แบบไม่ได้โดดลงมาเพราะเราหรือเปล่าน่าจะ warp ลงมาเลยหรือเปล่า โอเคครับผมว่า item ทั้งโอ้โหว่าแล้วไง item โอ้โห โอ้โห โอ้ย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 เดี๋ยวโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยเฮ้ยอะไรแตก <laughs> เดี๋ยวของที่ตัวแตกโอ้ย ผมคิดว่านะเราควรเอาขวานไปสับหน้ามัน โอ้ยบ้าเอ้ยคือแบบมันแทบไม่ได้เลยอ่ะคือมันโง่ไอ้น้องแม่นะอยู่ๆมันก็มามันก็วนนะแต่ที่มันจะอยู่ข้างตรงกลางอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งอันนี้เราน่าจะได้ผมว่าเดี๋ยวเราลองปา9ลูกนี้ก่อนแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แล้วค่อยเอาอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้อีกก็เอาอีกทีหนึ่งเอาอีกทีหนึ่งแล้วก็เอาอีกทีหนึ่งผมจะเอามันจนมันได้นั่นแหละโอเคมาแล้วครับ เราจะ วางบล็อกไว้ตรงกลางก่อน แล้วผมจะพยายามเอามือขึ้น ไม่ให้โดนหน้าโอเคผมจะไม่โดนโจมตีผมจะก็ต่อขึ้นมา ระยะที่มันควรมีก็น่าจะตรงนี้ดีกว่า ผมให้สูงๆหน่อยแล้วกันเพราะยังไงเราก็น่าจะเอาที่กั้นออกนะครับน่าจะปลอดภัยกว่านี้ ไอ้ตรงนี้ข้างล่างผมจะทุบออก ทุบโอเคไม่ถึงข้างล่างไม่เป็นไรเราจะค่อยๆโดดขึ้นมา นี่เราก็จะได้ตรงกลางแบบนี้ผมคิดว่า9ลูกนี้ก็น่าจะพอที่ Endermite จะออกมาเพราะผมรู้สึกว่าวันนี้ผมดวงดี จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เชี่ยลืม craft นี่เลยรางรถไฟ อุ้ยเกือบแล้ว เกือบแล้วนี่เกือบแล้วนี่โอเคมา ปลา1ครับ ปลา2ครับโอเคไม่มาเลยว่ะกินกัน ปลา3ครับ ปลา4ครับ ปลา5ครับ ปลา6ครับ เกือบตาย มันต้องมาดิเพื่อนเราขออีกแค่3ลูกเนี่ยขอเถอะนะ ขอเถอะนะแค่3ลูกเองไม่น่าจะ ยากจน ไปหรอกมั้ง แค่3ลูกเองแค่3ลูกเองแป๊บนึงผมว่าผมต้องตายแน่ๆเลยผมควรที่จะคราฟเสื้อเกราะหมวกแล้วก็รองเท้าเข้ามาไว้ด้วย เพราะผมกลัว Endermite ตีผมตายอ่ะ โอเค โอ้ยังเจ็บอยู่ดีโอ้ยเหลือลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายที่กูจะมี โอ้ไม่นะเวฟเราควรที่จะต้อง เรียบร้อยผมไม่ได้ป่ะ มันผิดพลาด เพราะงั้นผมควรที่จะ ฟาร์ม Enderman ต่อไป ไม่เป็นไรครับยังไง part นี้ผมก็ต้องได้โอเคเดี๋ยวฟาร์ม Enderman เอา Ender Pearl ก่อนเนี่ยจะใช้เวลาไม่นานนะ เฮ้ยกูเกือบตาย <laughs> ทำไมมึงต้องโผล่มาตอนนี้กูเลือดน้อยตลอดเลยวะฮะเมื่อกี้เกือบตาย โอเคครับผมยังรอดมาได้แหมถ้าเมื่อกี้ตัวกระจุยนะคือแบบคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมเซ็งอีกคลิปหนึ่งเลยแหละโอเคมาผมจะต่อขึ้นมาละ สวัสดีเพื่อนนายจงเข้าไปอยู่ข้างในนะแต่นายต้องให้เรากินอาหารก่อนสักรอบหนึ่งแล้วนายค่อยออกมานะโอเคไหมเพราะฉะนั้น ไม่ได้โอเค ทุบนี้ออกวางปิด เรียบร้อยครับผมแค่นี้เราก็จะมี Enderman สุดน่ารักอยู่กับเราแล้วยูฮู ได้มาหนึ่งตัวนี่ก็น่าจะโคตรจะดีใจแล้วแหละโอเคหวังว่าเราจะได้ Enderman อย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ ผมจะค่อยๆทุบนะ แล้วก็ผมจะค่อยๆทุบเคลียร์ผมจะไม่มีทางมองหน้าพวกมันเด็ดขาด ผมจะค่อยๆทุบนะ ค่อยๆทุบนะ ค่อยๆทุบนะ เฮ้ยเดี๋ยวปั๊บปั๊บปั๊บอะไรเห็นนะว่ามองหน้าอะไร อะไรมาสิมาติล่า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 สับให้ตัวนาทีมา เอ้ยไม่โดน มาเมยมึงมาดีๆดิมึงจะดีทำไมเนี่ย เอามึงจะตีกูหรือมึงจะยังไงเอา อ่ะไปคนละทีกูลงมาเลยมา มึงมาเลยมาถึงจะได้เจอขวาน damage 14โอเคครับตอนนี้ก็น่าจะเหลือแค่ตรงนี้แล้วแหละที่มันคืองานยากของเราเพราะฉะนั้นผมควรที่จะ เหมือนจะมีตัวร่วงลงไปนะ เดี๋ยวเฮ้ยเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ เฮ้ยเอาแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเกินเยอะเกินโอเคผมจะพยายามทุบโอเคแล้วผมก็จะพยายาม เรียบร้อยแค่นี้เราก็จะได้ Enderman จำนวนที่โคตรจะเยอะแล้วทุกคนยู กูหล่นลงมาเลยมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเด็กๆจ้ามาแล้วจ้า สิ่งที่ผมจะเอานะครับผมนั่นก็คือดาบเล่มนี้แล้วเราก็ มี ว้าวเลเวล ว้าวเลเวลค่ะโอ้ยพังพรู พังพรูพังพรูแล้วสิ่งที่เราได้คือเจ้านี่นะครับผมที่เอาไว้ craft เพื่อที่เราจะได้ปั๊มเอา พวกของต่างๆและอีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ได้เบเบดดีด้วยนะ <laughs> โอ้พระเจ้าแล้วเราก็ได้มันมาเดี๋ยวนะผม ขอดูดิว่าถ้าเกิดว่าเราจะ craft นี้เยอะๆใช่ไหม อันนี้ต้องใช้แน่นอนแล้วก็นี้อันนี้ต้องใช้เป็นหินเรืองแสงแล้วก็หินที่ธรรมดาเนาะแล้วก็เบเบดหนึ่งแล้วก็จะสามารถ craft นี้ได้จำนวนมากนะครับผมซึ่งพี่เอฟเดาว่าเราควรที่ต้องมีอาวุธที่สุดจะขี้โกงก่อนน่าจะเป็นเจ้าขอเป็นดาบอะไรสักอย่างได้ไหม ขอเป็นดาบอะไรก็ได้ที่อย่างน้อย damage สัก15พอจะมีไหมเพื่อนดาบที่ damage 15จาก mod แร่ที่ขี้โกงอันเนี้ย มันจะไม่มีให้ผมปรากฏเลยป่ะ อ่ะเดี๋ยว mod หายเหรอ เดี๋ยว mod หายปะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันไม่เห็นมีอ่ะ อาวุธอ๋อนี่ไงเจอแล้วน่าจะเป็นอันนี้11อันนี้11อันนี้12อันนี้13แต่แรกนี้ผมโอ้เฮ้ยแสดงว่าเราก็ craft ได้ครับ13แล้วไป enchant ให้มันแรงๆหน่อยอย่างน้อยเราก็น่าจะตีพวกบอสได้เร็วขึ้น อันนี้ก็น่าจะเกินพอแล้วก็เราก็มีเลเวลที่โคตรจะเยอะ <laughs> เราไปสัก30ไหมเอาเลเวลไปสักเอาไปสัก30ผมว่ามันต้องมีนี่ว่ะเดี๋ยวขอดูที่มันเก็บได้เยอะไหม นี่เรามาแล้วโอเคได้8อันอันนี้ได้อะไรได้อีก2อันนี้ได้อีกแล้วโอ้โห รวยเดี๋ยวกูใส่ชุดก่อนใส่ชุด อย่างไรผมจะให้พวกมันตีเราไม่ตายนะทุกคนเลเวล28เลเวล30ไหม30เถอะก่อนกลับขอ30ได้ไหมเพื่อน30เถอะนะโอเคเรียบร้อยแล้วได้เลเวล30สิ่งที่เราจะ craft เนี่ยผมพี่เวจะ craft เจ้านี่ก่อนเลยอันดับแรกก็คือต้องมีอันนี้อย่างแน่นอนซึ่งเขาจะใช้ประมาณสัก3แร่รวมกันแล้วจะได้อันนี้1แร่นะครับซึ่งเราต้องการอย่างละ2เท่านั้นก็เพียงพอแล้วที่เราจะ craft อันนี้1ชิ้นซึ่ง damage ของเขา13แล้วถ้าเกิดว่าเราเอาความคม4ใส่เข้าไปก็น่าจะ damage 15ได้ก็น่าจะตีแรงแล้วก็น่าจะฆ่าบอสพวกนี้ได้อย่าง ไม่รู้ว่ามันจะเร็วหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าก็น่าจะดีแต่ถ้าเกิดว่าเราเสกเฉพาะบอสกีกี้ล่ะใช่แล้วเกิดว่าเราเสกเฉพาะบอสที่มัน drop เฉพาะถุงเขียวแล้วก็ถุงเหลืองหรือไม่เราก็ตีบอสถุงเหลืองก็ได้ถ้าเกิดว่าเราได้บอสถุงเหลืองมาอย่างน้อยเราอาจจะได้นี่หรือก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราจะทำสิ่งนี้ได้ก็ นั่นเป็น30เลยนะอย่างน้อยก็น่าจะฟาร์มได้แบบชงเชงยงเชงยงเชงอ่ะน่าจะเร็วน่าจะเร็วเพราะฉะนั้นเราจะกลับไปที่บ้านกันครับไป ดูนะกูไม่อยากจะเสี่ยงเลยอ่ะ <laughs> กลัวแบบปาไปแล้วกูล่วงกลางทางอ่ะกูแบบมันไปไม่ถึงฝั่งฝันน่ะอะไรอย่างเงี้ยโอเคมาแล้วเพื่อนโอเคไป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 มาแล้ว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 โดดจู้ โอเคผมต้องการอย่างละ2เท่านั้นนะ อย่างละ2ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า อย่างละ2อย่างละ2อันนี้ 2ถูกไหมผมถูกบล็อกไหม ถูกแล้ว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  อันนี้ สีเขียวแล้วก็สีแดงอันนี้2สีเขียวเขียวนี้แม่ เดี๋ยวลองดูซิผมว่าผมจะ craft ได้หรือเปล่า ไม่ใช่ เรียบร้อยเราได้มาแล้วอย่างละหนึ่งสวยงามแล้วหลังจากนั้นผมก็จะเอานี้มา craft เป็นดาบซะก็น่าจะแข็งแกร่งแล้วดาบเราขี้โกง damage 13โอเคต่างจากอันนี้เหมือนเราถืออันนี้ประมาณสัก2เล่มอีกนิดนึงแล้วก็ผมจะใช้เป็น lapis มา17ขอร้องละความคม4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 โจมตีศักดิ์สิทธิ์5โจมตีศักดิ์สิทธิ์5ฉกชิงและคงทนผมบอกเลยว่าอันนี้โคตรดีครับถามว่าทำไมอันนี้ถึงโคตรดีเนื่องจากว่าไอ้เจ้าบอสของ mod นี้อ่ะมันเป็น monster เขาเรียกว่าอะไร monster ที่แบบ มันเป็น monster ผีใช่แล้วดาบเราโจมตีศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นดาบของเราจะตีพวกเขาค่อนข้างที่จะแรงไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อผมจะทำให้ดู เราจะเอาบล็อกอันนี้มาแล้วกันผมว่ามันน่าจะสวยดีแล้วก็ ผมต้องการนี้1อันโอเคผมจะลองฆ่าเขาดูนะ1ตัวไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะโดนฆ่าก่อนหรือเปล่าเพราะชุดผมมันไม่แข็งเลยอ่ะ ผมจะสร้างขึ้นมาก่อน โอเคผมจะสร้างขึ้นมาก่อนผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะสร้างมันออกมายังไงถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้กูตายแน่ฮึบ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  ฮึบฮึบ ทุกคนคิดว่าผมจะวิ่งออกมาทันหรือเปล่า ผมว่าผม ตาย โอ้พระเจ้ามันออกมาเป็นซอมบี้โอเคอย่างนั้นก็เป็นซอมบี้ปะโอเคโอเคเป็นซอมบี้ ผมจะทุบข้างล่างเขาออกมาไม่ได้นะครับผมจะทุบมา ทุบมาแล้วผมจะ โอเคเขาเข้ามาใกล้ผมแล้วแล้วผมก็จะกัน โอเคอุ้ยดูตีแรงอุ้ยตีแรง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  โอเคครับผมจะลองตีเข้าไปตีเข้าไป โอเคเขา drop มาแล้วเห็นไหมบอกแล้วถ้าเกิดว่าเรามีโจมตีศักดิ์สิทธิ์มันจะแรงมากทุกคนอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับผมใช้แทนกันได้เหมือนกัน ว้าวโอ้ netherite โอ้พระเจ้าผมเจอ netherite แล้วเราก็มีอันนี้ด้วยที่เอาไปทำดาบโจมตี30ไอ้เหี้ยคนขี้โกงเลยสเน่ <laughs> เย้เราได้ของดีมาแล้วที่เหลือเราก็แค่ไปหาอุปกรณ์แล้วก็มา craft ไอ้ลูกแก้วกลมๆเมื่อกี้เยอะๆนั่นเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราต้องไปหาอ้อยด้วยนะครับเพราะว่าเราจะต้อง craft เป็นพวกนี้นี่ อ้อยเอามาทำกระดาษกระดาษเอามาทำเป็นไอ้พวกนี้เอาไว้ craft item ได้นะครับเราควรที่จะต้องมีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราต้องมีโต๊ะ craft สินี่ก็คืออันนี้อีกหนึ่งอันอันนี้เราก็ควรที่จะต้องมีเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ผมสงสัยว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ดาบ damage 13ของผมเนี่ย แล้วมีโจมตีศักดิ์สิทธิ์ด้วยมันจะโจมตีซอมบี้ทีเดียวตายหรือเปล่านั่นน่ะสิคิดเหมือนกันไหมถ้าเกิดว่ามันโจมตีแรงขนาดนี้ซอมบี้ครั้งเดียวก็น่าจะตายเป็นไปได้โอเคผมจะเก็บพวกนี้ไว้ อันนี้เราไปทำเป็นที่สร้างไม่จำกัดได้เลยเนี่ย <laughs> <laughs> เข้ามาแล้วซอมบี้ขอเจอสักตัวหน่อยได้ไหมไม่ว่าจะเป็นซอมบี้ skeleton หรือว่าเป็นwither skeleton นะครับเราก็จะตีเขาเข้าไม่กี่ทีก็ตายแต่ถ้าเกิดว่าเป็น creeper หรือว่าแมงมุมเนี่ยเหมือนจะไม่มีผล มี skeleton ตรงนั้น Enderman ไม่มีผลผมต้องการซอมบี้สักหนึ่งตัวที่แบบอยู่ตัวเดียวมีไหม ซอมบี้หนึ่งตัวอยู่ตัวเดียว ซอมบี้หนึ่งตัวอยู่ตัวเดียวโอเคผมเจอไอ้นี่ป่ะ skeleton ผมจะลองเข้าไปฟาดเขาดูนะสวัสดี skeleton เรามาแล้วเพื่อนเราจะหลบนายโอเคสวยเราจะ ทีเดียวหรือว่าเมื่อกี้มันอาจจะติดคีก็ได้ผมจะลองตีธรรมดาโดยที่ไม่ติดคีนะ มาแล้วเพื่อน โอเคสรุปแล้วว่าทีเดียวตาย <laughs> ทุกคนยังก็ได้ครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวก็ไปแค่นี้ก่อนแล้วกันขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมจังหวะในคลิปหน้าเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยพี่จะฟาร์มอุปกรณ์ไว้ทำลูกแก้วเยอะๆแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวพี่ไปหาอ้อยมาปลูกด้วยเราจะได้ของโหดเร็วๆใช่แล้วเราจะได้โหดเร็วๆโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผมไปแล้วฮะ เราอาจจะต้องทำฟาร์มเพิ่มนะนี่ผมทำฟาร์มไว้ด้วยหน้าบ้านมันอาจจะเดินเล็กนะครับแต่ก็น่าจะใช้งานได้จริง